เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพาราติดตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียน
สวัสดีแม่ยาย
อ้าว <laughs> ไม่ได้ใช้ลาลา
มาแต่กรุงเทพจำหลานได้บ่นี่จำหลานได้บ่นี่
จำได้จำได้ ตัวลูกผู้ใดเหรอ
โอ้ยมันมาจำได้อีแต๋วแหม่อีแต๋วแม่หลานเจ้าแม่หลานเจ้า
โอ้โหอีแต๋ว <laughs> พ่อตะเหิงละ
ฮอดบางนึงหัน
เออไปกินข้าวกินน้ำก็ได้ไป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 
เออโอเคยายอืม
เอ้าตัวเป็นผู้ใดล่ะคือมาล้างถ้วยอยู่นี่
เอาก็อีแต๋วหลานเจ้านั่นเด้
ว้าว <laughs> อีแต๋ว <laughs> ตัวมาหอดตะเหิง
ข่อยก็หัวได้พ่อกับเจ้าวังหันนี่
โอ้โอ้โอ้จำได้จำได้จำได้เออแม่ไปนอนเว้นก่อนเด้อละอีดังตัวลูกผู้ใดน่ะนะ
โอ้ยหลานเจ้านั่นละ
เปิดประตูให้ยายแน่แล้วล่ะเปิดประตูให้ยายแน่
โอ้ยเปิดให้บ่เนาะจับหลานก็บ่ได้นี่เนาะเข้ามาเฮียนเจ้าของว่าเปิดเอง
ละตัวเป็นผู้ใดน่ะคือมานอนเฮียยาย
โอ้ยกะหลานเจ้าแม่อีแต๋วแม่
โอ้
สรุปจำได้บ่นี่
จำได้จำได้เป็นอย่างที่จำว่าได้เนาะเอานอนนอนหลานอนไม่ไงบอกกวนแล้ว
สรุปแล้วจำกูได้บ่วะ
ฮัลโหลแม่ สิกลับบ้านมื้อนี้เด้อ
เออลามามามาแม่คิดฮอดพอดี
อันปูไปกระเบียงน่ะปูไป ส่งเงินไปให้น่ะปูไป
เออปูแล้วปูแล้วเออตามลูกบอกนั่นลาบอกว่าอยากได้ลายงามๆแม่ปูให้แล้วลูกแม่ปูให้แล้ว
เออเออโอเค หนึ่งชั่วโมงฮอด เจอกัน
แม่แม่โอ้ แม่เจ้าปูกระเบี้ยงอย่างของเจ้าเนี่ยเอาแล้วมันมางามหม่องไหนมันมางามหม่องไหนกูก็ตามใจมึงตัวนี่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 ไล่นี่ก็งามไล่นี่ก็งามสีนี่ก็งามนี่สีนี่ก็งามนี่สีมึงบอกกูนี่มินิมอลมินิมอลกูก็ปูให้มันงามสุไลกูก็ปูแม่มึงก็สุไลเลยมึงจะยังอีกกูจะบ้าตายกูจะบ้าตายลูกแล้วนี่ลูกแล้วนี่มึงจะมาตายใช้กระเบี้ยงงามกูเด้อมึงลุกสิตายกันจะมาห่วงกระเบี้ยงอยู่
เฮ้ยเมืองฝนตกแรงมาก
กะเพราหมูกรอบหนึ่งค่ะ
ฮะหมูกรอบแรงมาก
น้ำส้มอีกสองค่ะ
น้ำส้มแรงมาก เนี่ยขนุนทอดตุ๊บตั๊บอ่ะอร่อย แรงมาก
รับอะไรดีคะ
เอาอเมริกาโน่ค่ะ
เอาหวานไหมคะ
หวานไหมคะ หวานไหมคะคืออะไรอ่ะ อเมริกาโน่เขาไม่ใส่น้ำตาลไม่ใช่หรอ เอาแค่กาแฟหนึ่งโชดหนึ่งโชดแล้วก็ใส่น้ำเปล่าน้ำเปล่าพอค่ะ
เฮ็ดเองบ่ มึงเฮ็ดเองบ่ สูตรกูไม่ใส่น้ำตาลแล้วอีหยังโฉดโฉดโฉดอย่างของมึงเขาเอิ้นช็อตอีปอบมึงมึงเฮ็ดเองบ่มึงจะแดกบ่แดกแดกบ่แดก
อันสั่นเอาชาดำเย็นก็ได้จ้า